โอเคครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้นะฮะเราจะมาดูทีม EXP เล่นกันนะฮะอ่าเกมที่ได้รับ Booyah แล้วก็จะมาพูดถึงน้องสายฟ้าเป็นกรณีพิเศษ เพราะว่าอ่าหลายๆคนถามเข้ามาเข้ามาว่าพี่เอ็กเจอน้องสายฟ้าได้ยังไงอ่าบางคนอาจจะรู้อยู่แล้วเนาะแต่ว่าบางคนก็อาจจะยังไม่รู้เนาะ อ่าพี่เจอในห้องพี่เมฆอ่าก็คือมันมีช็อตหนึ่งที่น้องเก็บสองเก็บสามบ่อยมากๆทำให้พี่แบบ สนใจเออมันเตะตาเออเพราะว่าน้องยิงนักแข่งด้วยกันอ่ะยิงน็อกสองยิงน็อกสามอะไรเงี้ย แล้วความคล่องตัวสูงมาก มัน มันไม่ธรรมดาคนปกติไม่สามารถทำได้พี่พี่ก็ทำไม่ค่อยได้นะ การจะเก็บสองเก็บสามอะไรอย่างนั้นนะครับผมก็ ก็ทำให้สนใจนะครับทำให้สนใจตัวน้องขึ้นมาก็เลยตามไปดูนะครับผม แล้วก็ได้ไปคุยกับตัวกัปตันทีมของน้องด้วยช่วงนั้นน้องบอกว่า กำลังทำทีมใหม่กันอยู่ยังไม่ได้ติดไม่ไม่ได้ติดสังกัดไหนนะครับผม ก็เลย ดึงตัวน้องไว้ ตอนช่วงนั้นก่อนยังไม่ไป World Series นะแต่ว่าชวนน้องเข้าทีมตั้งแต่ ก่อนไป World Series แล้วก็คือ ซ้อมอให้น้องซ้อมส่วนตัวไปก่อนนะครับระหว่างที่พวกพี่อยู่ World Series นะครับกลับมาก็เลยดึงเข้าทีมนะครับผมก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับ อ่ะ ครั้งแรกสัปดาห์แรกที่น้องลงแข่งอ่ะพี่กังวลมากว่าน้องแม่งจะตื่นเต้นหรือเปล่าว่าจะกล้าเล่นหรือเปล่าว่า อ่าน้องแม่ง kill เยอะที่สุด ไม่รู้กี่ kill อ่ะสิบกว่า kill มั้งสิบหกสิบเจ็ด kill นี่แหละ เออ ก็ เห็นได้ชัดว่า น้องไม่ได้ตื่นสนามแล้วน้องมีความกล้าเล่นมากขึ้นแล้วมันจะดีได้กว่านี้ก็คือถ้าถ้าน้องสื่อสารกับเพื่อนได้สนิทกันมากกว่านี้ <coughs> ช่วงนั้นเนี่ยที่แข่งอ่ะ มันมีปัญหาตรงที่ว่าน้องเป็นคนที่พูดน้อยแล้วก็อาจจะยังไม่สนิทด้วยแหละเออ พอเริ่มแข่งก็อาจจะสื่อสารกันน้อยเออมันก็แบบถ้าถ้ามันสนิทกันอ่ะมันจะดีกว่านี้มันจะแบบเอ้ยซ้ายขวามันจะชัดเจนกว่านี้ ก็เลยต้องเช่าแคมป์เพื่อรายการนี้เลยนะครับเพื่อให้น้องปรับตัวเข้ากับทีมส่วนตัวดิวก็แนะนำมาเหมือนกันคือการที่จะรวมแบบอ่าให้มันได้ไวให้มันเข้าขากันต้องอยู่ด้วยกันอ่าอันนี้อันนี้อันนี้ช่วยจริงๆนะเออก็ต้องยอมเช่าทางด้านของคอนโดเนาะแล้วก็รวมๆน้องๆอยู่ด้วยกันแต่ทุกวันนี้ก็ยังอยู่ด้วยกันนะ
ทุกคนครับผมมีเรื่องสำคัญที่จะบอกนะครับคือเรื่องนี้ผมไม่เคยบอกใครเลยนะคือผมอะสายตาสั้นประมาณพันหนึ่งนะฮะพันกว่าแล้วมั้งป่านเนี้ยนะครับผมเล่นเกมตั้งแต่เด็กเลยตั้งแต่อายุ ประมาณสักป หกอะอยู่ป หกนะครับเล่นมาเรื่อยๆสายตาสั้นก็สั้นสั้นเรื่อยๆก่อนหน้านั้นนะผมใส่แว่นครั้งแรกประมาณร้อยหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับพอเริ่มใส่เนี่ย มันก็สั้นไปอีกเป็นสองร้อย สองร้อยห้าสิบ สามร้อยอะไรเงี้ยครับแล้วก็อยู่กับหน้าจอกับโทรศัพท์อย่างเงี้ยตลอดเลยไม่ได้ใส่แว่นกรองแสงเลยนะครับไม่รู้นะครับว่ามันช่วยนะครับตอนนี้ทุกคนพี่ใส่แว่นกรองแสงอยู่นะครับอ่ะนี่คือแว่นกรองแสงที่แบบแสงที่มันทำลายสายตาดวงตาเราอะนะครับมันก็จะกรองแสงให้เป็นแสงปกติที่แบบไม่ทำร้ายสายตาเรานะครับก็คือ ส่วนเรื่องของค่าสายตาตรงเนี้ยพี่ใส่เป็นของคอนแทคเลนส์นะครับคอนแทคเลนส์สายตาสั้นนะครับผมแล้วก็ใส่แว่นกรองแสงกรองอย่างหนึ่งนะครับสายตาเราจะสั้นลงเรื่อยๆนะฮะถ้าเราเล่นมือถือโดยที่เราไม่ได้ป้องกันนะครับทุกคนแล้วมันจะไม่ทันทุกคนมันจะไม่ทันนะทุกคนจะไปหวังแบบเลสิกให้มันแบบสายตากลับมาปกติบางคนทำไม่ได้นะครับถ้าถ้าม่านตามันบางอะนะครับอันนี้พี่ก็ไม่ทราบเหมือนกันอันนี้พี่ก็ข้อมูลไม่ได้เยอะแต่ว่าบางคนทำได้บางคนทำไม่ได้เพราะงั้นทุกคนครับ รู้ไหมว่าถ้าผมถอดคอนแทคเลนส์เนี่ยผมจะเห็นแค่นี้ แค่นี้เลยแบบชัดเจนอะ จริงๆอันนี้เรื่องจริงนะครับเพราะงั้นนะครับรักษาสายตาตัวเองเยอะๆซื้อแว่นกรองแสงมาใส่เลยนะครับเดี๋ยวมันจะรักษาไม่ทันอะเลสิกอะสี่ห้าหมื่นแว่นเนี่ยบางทีเนี่ยพี่ซื้อมาเนี่ยประมาณเก้าร้อยเก้าสิบนะถ้าเป็นแว่นกรองแสงแล้วก็ตัวอันเนี้ยพี่ต้องเอาบางๆเพราะว่าถ้าเอาแบบใหญ่ๆเกินอะมันจะหนีบมันจะหนีบแล้วจะเป็นรอยตรงเนี้ยเออเพราะว่าพี่ใส่ตลอดไงเออต้องเลือกเป็นแบบแบบบางๆแบบนี้ถ้าแว่นแบบเนี้ยสั่งได้อ่ะเดี๋ยวพี่ทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปแล้วก็ถ้าสั่งใน TikTok นะครับก็ ที่ตะกร้าได้เลยนะครับแว่นประมาณนี้เลยมันจะมีอ่าเป็นเป็นเลนส์บลูที่แบบช่วยกรองแสงนะครับสายตาเราจะได้ไม่เสียทุกคนก็ฝากไว้ด้วยนะครับถ้าใครสนใจก็กดที่ลิงก์ใต้คลิปหรือว่าทางด้านของตะกร้า TikTok ก็ได้นะครับผมแล้วไปรับชมคลิปกันต่อเลยครับ
สังเกตเลยสัปดาห์ที่สามเป็นต้นมานะครับน้องติดอ่าไม่ได้ติดบอร์ดด้วยอ่ามีมีติดบอร์ดแล้วก็ยิงสูงสุดไปประมาณเกือบแปดสิบ kill นะ นะครับทำให้ fight หน้าเล่นได้ดีขึ้นดูมีความกล้าเล่นมากขึ้นดิวก็เล่นง่ายขึ้นเห็นไหมสายฟ้ากับสต็อปเล่นคู่กันนี่เหมาะกันมากๆอันนี้คือ fight แรกของวันนี้ เจอกับทางหน้าของเลสนะครับ รู้จังหวะเข้าจังหวะออกอ่า ช่วยกันเล่นได้ดีมากๆอ่า พอตัวหน้าเล่นง่ายขึ้นเนี่ยดิวก็จะเล่นสบายเห็นไหมครับ จะล้มยากมากก็คือใครเจ็บก็ save อะไรอย่างเงี้ยเออ ผัดกันเล่นนะครับ ดิวก็จะเล่นง่ายขึ้นอ่าไม่ต้องโฟกัสตรงนี้เยอะเห็นไหมดิวก็จะฉีกเล่นหลังหลังคงหลังคาได้อ่า นี่สายฟ้าก็ ตึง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  นะครับ ข้อดีของน้องคือน้องรู้จังหวะจังหวะเข้าจังหวะออกอะไรประมาณนั้นนะครับผมมันก็เลยทำให้แบบ การเล่นไฟด้านหน้าเนี่ย มันง่ายต่อดิวมากมันก็จะมีประสิทธิภาพมากขึ้นเออไม่ไม่ไม่ใช่แบบว่าเออเล่นแล้วก็แบบเลือดเหลือน้อยก็โถมแบบวัดไปเลยอะไรเงี้ยให้ทำให้ตัวเอง down พอ down ปุ๊บทีมเล่นยากเออน้องยังรู้จังหวะที่แบบเออเลือดน้อยน้องยังถอยออกมาอะไรเงี้ยเออสลับกันเล่น มันเห็นได้ชัดเลยนะครับแล้วก็ตัวเลขอ่ะ ตัวเลขสกอร์อ่ะสังเกตดีนะน้องติด top kill เกือบเท่ากับดิวเลยนะฮะ เออประมาณแบบสิบเก้า สิบเจ็ด kill อะไรเงี้ยทุกเกือบทุกสัปดาห์เลยนะครับต้องลองดูในช่วงจังหวะที่ได้ Booyah เออ พี่อะแข่งมาน่ะเอาพี่ก็แบบไม่ได้ไม่ได้เก่งอ่ะเออพี่ไม่ได้เก่งจะเห็นได้ชัดพี่ไม่ค่อยติดบอร์ดไม่ค่อยไม่ติดเลยแหละเออน้อยมากๆนะครับว่าติดก็ติดปืนฮิวอะไรอย่างเงี้ย ถ้าคนที่ติดบอร์ดได้เนี่ยก็ถือว่ามีของเออตัวเลขมันบอกชัดเจนเลยว่าน้องคนนี้มันเล่นได้นะครับผม แต่ตอนนี้จริงๆทีมพี่ก็ยังขาดสำรองอยู่นะเอออยากอยากได้สักหนึ่งคนอยู่ ตัวที่อยากได้เลยเป็นเป็นตัวหน้าเหมือนกันเป็นตัวเล่นต้นเกมอะไรประมาณนี้เผื่อเอามาเล่นแบบ ในเกมที่มีการโดดทับต้นเกมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่าก็ต้องรอดูทางด้านของรอบ final ก่อน รอบ final ว่าใครได้เข้าใครไม่ได้เข้าบ้างแล้วมีนักแข่งคนไหนที่ที่หลุดสังกัดอ่าแล้วก็ มีการแยกย้ายก็อาจจะติดต่อคุยกันไปก็ต้องดูว่าตำแหน่งตรงกับตรงกับตรงกับความที่พี่ต้องการหรือเปล่าเนาะแล้วเกมเนี้ยเกมที่พี่ชอบมากทุกคนดูนะครับนี่เรา EXP นะมา fight ทางด้านของบ้านบ้านริมแม่น้ำนี่มาเคลียร์ทางด้านของ เจ วี สองคนนะ นะครับเล่นกันไวมากสายฟ้าเอาไปสองดิวไปหกนะครับหลังจากนั้นนะครับ เอ็ม จี ขยับเข้ามาเล่นทันทีเลย แต่ดูจังหวะคาราเมลกับดิว จังหวะนี้ warp ออก warp ออกดึงเวลานี่ครับโอ้โหโยกออกไปนะครับส่วนสายฟ้ากับสต็อปก็ค้ำกันได้ดีนะครับไม่เสียเลือดเลย ช่วยกันเล่นได้ดีมากรู้จังหวะเข้าจังหวะออก กลายเป็นว่า fight เนี้ยพลิกสวยมากนะครับ จากที่ว่าเราจะโดนแจมนะฮะกลายเป็นว่ารับได้ รับได้เราช่วยกันเล่นได้ดูสายฟ้าเข้าถึงเนื้อถึงตัวไวมากๆนะครับ แล้วดิวก็โอ้โหดูดิแม่ดิวก็เล่นเล่นง่ายเลยนะฮะแปด elim เข้าไปแล้วตอนนี้ ส่วนเมลเนี่ย damage อะไรอาจจะน้อยเพราะว่าเมลเป็นคนเป็นกัปตันทีมต้องตัดสินใจเลือก ลายการเล่นเมลก็เป็นคนหนึ่งที่ตัดสินใจได้ดีนะเลือกลายการเล่นแบบดีมากๆก็คือคือเข้าวงสวยนะครับ พี่เคยลองให้ดิวเป็นกัปตันทีมนะเป็นแบบคนเดินเกมโอ้โหดิวบอกปวดหัวไม่ไหวนะครับมันต้องคิดเยอะแล้วก็ต้องโฟกัสตัวเองเล่นด้วยเพราะงั้นตำแหน่งพวกนี้มันต้องแยกกันนะครับน้องน้องบอกว่าเฮ้ยพี่ทำไมไม่ให้ดิวเดินเกมโอ้โหมันปวดหัวนะครับจริงๆพี่บอกไว้เลยมันเลยต้องมีแยกหนึ่งคนที่เป็นกัปตันทีมคอยเดินเกมอ่าอีกคนหนึ่งสไนก็เล่นไปเลยเล่นอย่างเดียวอ่าเมลสั่งแบบเล่นประมาณตรงไหนอะไรยังไงก็เล่นตามนั้นไปคือไม่ต้องไปโฟกัสเรื่องของการเคลื่อนที่ถ้าจะมีการเคลื่อนที่ขยับเคลื่อนที่เอ้ยไปเล่นซ้ายเล่นขวาเดี๋ยวเมลจะแจ้งแค่นั้นเองก็เล่นตามไปแค่นั้นเองคือก็ต้องไว้ใจกันเชื่อใจกันนะครับ ขออภัยพี่นโมด้วยครับขอแบบมา รีอ่ะรีเขาเรียกอะไรนะ รีในการทำคลิป เพราะว่าไฟนี้พี่ชื่นชมน้องมากเลยว่าน้องโอ้โหไอดิวนี่ warp ป่วนบุรีรัมย์จริงๆบุรีรัมย์เนี่ยเป็นเหมือนกำแพงของเรานะเป็นทีมที่ fight แบบ ยากมากๆมากๆนะครับการที่ชนะบุรีรัมย์ได้เนี่ยมัน เหมือนเรา เขาเขาเรียกอะไรอ่ะ เหมือนแบบ เออ กำแพงที่ผ่านยากอ่ะเข้าใจไหมทุกคนเป็นทีมที่แบบ เออเราค่อนข้างจะสู้ยาก เป็นไปได้ไม่อยากเจอต้นเกมเลยอ่านะครับเพราะว่าเราก็รู้อยู่การไฟต้นเกมกับบุรีรัมย์เนี่ยมันโอ้โห ความเสี่ยงมันสูงมากๆนะครับแต่ว่าด้านหลังน่ะเราเคลียร์มาเรียบร้อยหมดแล้วนะฮะทำให้แบบพื้นที่ในการเล่นของเราแม่งแม่งดีเออเลย เลย fight กับบุรีรัมย์ได้ฮะดิวก็เก็บ eliminate ไปเรื่อยๆสิบห้า elim ไปแล้วตอนนี้สายฟ้าเอาไปสามดิวเอาไปเก้า ตอนนี้เหลือสี่สี่กับ น่าจะบุรีรัมย์นะครับโอ้ยัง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 เหลือมีตีเศษอยู่จาก ที เค ที เอช คาราเมลก็ปาระเบิดเอ่อเซตพื้นที่เอ่อให้เพื่อนแบบ เล่นง่ายขึ้น ตำแหน่งแต่ละคนมันมันมีความสำคัญหมดนะจริงๆ เราจะไปมองว่าเอ้ยพี่คนนี้คิวน้อยเอาออกคนมันมันไม่ได้นะดูดิวนะฮะดิวโอ้โหโยกซ้ายนะครับ บุรีรัมย์น่าจะไม่มีประตู warp แล้วไปไป warp เป็นโกดังโกดังแรกก็เลยทำอะไรดิวไม่ได้นะฮะ ดิวก็รอเข้าหลังอ่ะอันเนี้ยดูดิเขาก็แบบ บุรีรัมย์ก็ระแวงด้านหลังก็ต้องเคลียร์ตัว snipe ก่อนไอ้ดิวก็ warp กลับ มันป่วนจัดเลยนะจริงๆแล้วก็ warp กลับมา <laughs> มาเล่นกับภูนะตรงนี้นะฮะ โอ้ ไอ้ดิวฉลาดมากฉลาดเล่น แล้วก็ทำให้แบบเราโอ้โหเล่นได้ง่ายนะครับบุรีรัมย์ก็ดันไปข้างหน้าไม่ได้นะเรา warp กดด้านหลัง โอ้โห นี่เลย นี่น่าจะเป็น fight แรกที่ชนะบุรีรัมย์นะ แต่ว่าการชนะบุรีรัมย์ได้ไม่ใช่เรื่องดี เพราะว่าถ้าบุรีรัมย์แพ้อย่างนี้ รอบหน้าเขากลับมาเขาจะแข็งแกร่งกว่าเดิมพี่นโมพี่พี่รู้จักพี่นโมแกเป็นคนแบบนี้ ถ้าแพ้แพ้เมื่อไหร่แต่ว่าแกไม่ได้แค้นอะไรนะ แกแกไม่ได้แค้นหรือว่าไม่ได้โกรธอะไรแกเคยบอกทุกๆทีมนะว่าเวลาไฟท์อันนี้ไม่เคยแค้นไม่เคยอะไร แต่แกอยากจะกลับมาชนะให้ได้เออนี่แหละนี่ข้อคือข้อดีของบุรีรัมย์ก็คือแบบ เมื่อไหร่ที่แพ้ให้ทีมไหนแกจะต้องกลับมาชนะให้ได้นะครับ นี่เป็นข้อดีของบุรีรัมย์ที่แบบน่ากลัวมากสำหรับ พี่นโม จะเติมไฟให้น้องตลอด เดี๋ยวมาดูไฟนี้ทุกคน พลิกเพราะสายฟ้าเลยเก็บสามคนนะตรงนี้ เอาไปหนึ่งแล้วนะฮะนี่หนึ่งเอาไปสองแล้วนะครับแล้วก็บาลอสเนี่ยเหมือนจะโดน damage จาก stop แล้วแล้วเหมือนกับเสียเลือดจากวงนะครับก็เลยทำให้เกมเนี้ยพลิก ถ้า เคลียร์ไม่ได้นะถ้าไม่ได้สายฟ้าตรงนี้นะเราอาจจะจบสิบเลยนะครับผมสายฟ้าไปยิงไกลเหมือนยิงไกลได้มาหนึ่งคนแล้วก็ยิงระยะประชิดซองชาร์จสองคนโอ้โห สุดมากนะครับพี่ไปย้อนดู replay ก็คือน้องเขาเรียกอะไรอะ เวลาเจอสถานการณ์ความกดดันอะไรอย่างนั้นอะคือน้องไม่ได้เออไม่ได้เออหมายถึงยืนแล้วทำอะไรไม่ถูกอะไรเงี้ย น้องแบบเคลื่อนที่กล้าเล่น คิดได้กล้าเล่นกล้ากล้าทำอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมมันก็เลยแบบพลิกได้เออ มันก็เป็นเรื่องปกติที่ที่พี่เห็นตั้งแต่น้องแรกๆครับน้องเก็บสองเก็บสามแบบนี้บ่อยมากๆและเนี่ยมันคือในการแข่งอ่ะทุกคน มันทำยากนะพี่เนี่ยยังไม่เคยเลยนะครับ อ่าน่าจะครั้งเดียวมั้งที่แบบเก็บสองอ่ะในแข่งอ่ะตั้งแต่เคยแข่งมานะครับ คนที่ทำไม่ค่อยได้มันก็จะไม่ได้นะแต่ว่าถ้าคนทำคนไหนที่ทำได้มันก็จะทำได้สม่ำเสมอน้องจะรู้จังหวะทำให้เกมนี้นะครับได้สายฟ้าช่วยมานะครับพลิก วิกฤตให้เป็นโอกาสอ่าทำให้จากที่จะจบสิบนะมาติดอันดับ top สามนะครับผมก็จะเป็นบุรีรัมย์แชมป์ไปสำหรับเกมนี้โอ้โหผมบอกเลยนะบุรีรัมย์โคตรสุด สามคนนะนี่โมชิล้มไปแล้วนะฮะดิวพยายามเข้าไปปิดนะดิวก็ตายเพิ่งมานะไม่มี snipe ซ้ำไม่ตายนะทางด้านของโมชิแล้วโอ้โหวาสนามาซ้อนโมชิไวมากๆนะดูการเล่นของบุรีรัมย์คือเขาแบบโหไวมากๆแล้วปิดปิดภูนะกับตรงนี้ยากมากนะสองคนเอาไม่อยู่ นะครับดูภูนะค้ำสองตรงนี้ด้านหลังก็เป็นทางวาสนากับโมชิเล่นกับดิวอยู่ และดิวดาวไปแล้วตอนนี้ สามคนน่ะรับสองสามตี้อ่ะบุรีรัมย์ตรงนี้สุดมากแล้วดูค้ำสวยมากเลยทางด้านของบุรีรัมย์ คือปั่นป่วนไม่ให้ด้านหน้าของทีม อี พี เล่นไม่ได้นะเนี่ยฮะเราเอาไปหนึ่ง ภูนะโอ้โห เอาไปหนึ่งคนคนละหนึ่งจากทางด้านของวาสนา โคตรเอา พี่บอกเลย ก็เนี่ยแหละทุกคนเป็นประมาณนี้นะครับ อ่าแล้วก็มีเรื่องสำคัญน้องสายฟ้าเนี่ยเขามีช่องแล้วนะพี่ทำช่องให้น้องนะครับอ่านี่มีคลิปแรก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย ทุกคน พี่ลงไปวันแรกนะยอดวิวประมาณเอ่อประมาณ สองสามพันเอง เฮ้ยแปดหมื่น เฮ้ยใช่เหรอ เฮ้ย จริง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 โอ้โหฝรั่งมาเมนเพียบเลย โอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้โหของแท้อือหือ อือหือสายฟ้าโอ้โห อุ้ยคนเม้นเยอะมาก เฮ้ยจริงจริงจริงอันเนี้ย พี่ต้องขอขอบคุณดิวเลยเพราะว่าพี่ให้ดิวช่วยโพสต์ อ่ะพี่ให้ดิวช่วยโพสต์ในเรื่องของอ่าช่องใหม่ของสายฟ้าก็คือแบบคลิปแรกของน้องสายฟ้าเนาะแล้วคลิปแรกเป็นคลิปที่แบบเชื่อไหมพี่สั่งสายฟ้าว่าอะไรว่าสายฟ้าไปลงหนึ่งสี่เอาคลิปมาให้พี่หน่อยเดี๋ยวพี่ทำช่องลงให้อ่ะขอแบบสักยี่สิบสามสิบคิวนะเออประมาณสามสิบคิวก็ไม่ได้คาดหวังแล้วว่าน้องมันทำยากไงช่วงนี้ แม่งน้องทำมาแป๊บเดียวไม่ถึงสิบห้านาทีเหมือนเล่นเกมเดียวได้มาสามสิบหกคิว โคตรเวอร์เอาจริงๆก็คือเป็นตำแหน่ง rusher ก็คือตำแหน่งชัด rusher attacker เอาเป็น charger กับ rusher charger นี่แหละทุกคนใครเล่นตำแหน่งนี้ก็มาดูได้อันนี้ก็เป็นที่น้องติดบอร์ด คิวเยอะสุดในทีมโอ้โหดูนะครับ ก็แม่งเอ๋ยพี่เลยพี่พี่เล่นแข่งมาพี่ไม่เคยติด top อย่างนี้เลยก็ฝากสนับสนุนน้องสายฟ้าด้วยนะน้องมีช่องแล้วคนติดตามเยอะมากๆเฮ้ยพี่เพิ่งเห็นจริงๆอันนี้อันนี้จริงๆ ปกติพี่ดูคลิปก่อนนะเนี่ยไม่ไม่สองสามพันเองแล้วก็ยอดติดตามอยู่ประมาณที่หกร้อยฝากติดตามน้องด้วยนะโอ้โหยอดติดตามอยู่ที่สามพันหก โคตรเอาเฮ้ยหรือว่าสายฟ้าจะมาอีกคนนึง เฮ้ยก็เป็นไปได้นะทุกคนนะฝากด้วยนะครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับไปแล้วครับ